ผักสะอมเลยจ้ะพี่น้องใส่ลงไปเลยจ้ะ มาจ้ะ มาจ้ะพี่น้อง แกะหน่อไม้จ้ะ หน่อไม้ พี่น้องนี่ละฝากมาให้จ้ะ ฝากมาให้กิน ก็เลยซื้อนำเขาไปเลย หน่อไม้ไผ่บ้าน เดี๋ยวสิมาแกะแล้วสิแกงแกงหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อพี่น้องเอ้ยใครอยาก นี่ เห็นบ่ เฮ้ยตัวนี้แกะ นี่พี่น้องปอกแล้วแล้วมันนี้ก็มาพา มาพาจ้ะ พาจังสิ หน่อไม้ไผ่บ้านข้างในได้พี่น้องเอ้ยแซ่บแน่นอนมื้อนี้ มันสิอ่อนแซ่บกว่าหน่อไม้ไผ่ตรงส่วนตัวเด้มัก เนี่ย ผ่าบางๆ นี่จ้ะ นะมาเบิ่งตอนผ่าแล้ว เอาไปต้มบัดนี้พี่น้อง อาจ้ะพี่น้องสิแกงหน่อไม้จ้ะพี่น้อง นี่กำลังตำ ยานางจ้ะ ตำเอาน้ำมัน บ่ปั่นเลย ความจริง ยี่ก็ได้หรือ คั้นเอาน้ำมันก็ได้จ้ะแต่พอนี่แบบว่า ขี้คร้านนะก็เลยใช้วิธีการตำเอา นะ นี่จ้ะพี่น้องบัดนี้เฮาหลังจากที่ว่าตำน้ำยานางหรือเอาน้ำยานางไปแล้ววันนี้ก็มาตำข้าวเบือ กับมะพริกจ้ะ ข้าวเบือหรือข้าวเหนียวแช่น้ำอะไรจ้ะเขาเรียกข้าวเบือ <laughs> เอิ้น ภาษาลาวเอิ้นนั่นเนาะเอิ้นข้าวเบือจ้ะ นี่แหละ ส่วนอันนี้ก็คือหน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้ที่เราต้มไว้แล้วเรียบร้อยเราสิมาแกง แกงใส่กบจ้ะพี่น้องเนี่ยมีกบกบเฮาก็ลวนเลยจ้ะลวนไปหน่อยนึงให้มันแบบว่า อ่าให้มันออกกลิ่นหอม นี่ก็สิเฮาก็สิมาแกงก็ใส่นั่นแหละค่ะแกงหน่อไม้แหละใส่ข้าวเบือใส่ยานางใส่ผักใส่หญ้าใส่หยังก็แล้วแต่คนมักจ้ะแล้วแต่ความชอบของส่วนตัวเลยจ้า นี่จ้ะพี่น้องหลังจากที่ว่าเฮาตำแล้วหยังแล้วก้อยข้าวเบือแล้วแล้วเฮาก็ทอกลงหม้อเลยจ้ะพี่น้องมัน นี่จ้ะ นี่ ทอกลงหม้อวันนี้เฮา ใส่เครื่องปรุงได้เลย ใส่พริกลูกโดดลงไปก่อน นี่ของโปรดจ้ะ วันนี้มาใช้แป้งนัวพี่น้อง ก็ใส่ปลาแดก เค็มเนี่ยจะใส่ปลาแดกจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่พี่น้องใส่ปลาแดกใส่ตอนมันลงนะ ก็ได้ยินเสียงกระลิงอันนั้นวะใส่อีก ตักน้ำมันใส่น้ำใส่ตอนน้ำน้ำน้ำ อ่ะไปพี่น้องเดี๋ยวไปแกงจ้ะนี่จ้ะพี่น้องเครื่องที่เฮาสิใส่แกงหน่อไม้ก็จะมีหมกอึน้อยนี่แล้วก็มีหมกบวบจ้ะพี่น้อง ผักคะหรือสะอมค่ะใส่แกงหน่อไม้จ้ะ นี่พี่น้อง เห็นปะ หม้อพดเลยจ้ะ ลุบๆเลย มาจ้ะเอาเครื่องลง เอาผักลงมานี่กดแล้วทีได้ทีแล้ว นี่พี่น้องกดบุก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 เลยวันนี้ บัดนี้เขาก็มาใส่ผักคะหรือผักสะอมเลยจ้ะพี่น้องใส่ลงไปเลยจ้ะวันนี้ก็ ใส่เป็นผักสะอมแล้วก็ เสร็จสิ้นเป็นการเรียบร้อยขั้นตอนแกงจ้านี่ เรียบร้อยจ้า มีแต่ขั้นตอนกินแล้วเนาะบัดนี้ โอ้พี่น้อง แซ่บพี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้ หน่อไม้ ไผ่บ้านแล้วหน่อไม้สดจ้ะพี่น้อง แซ่บ พี่น้องนี่แหละผากมาให้จ้ะพี่น้องก็ฝากมาให้ แล้วก็ความจริงเขาว่าสิฝากมาก็เลยซื้อเอาน้ำลาวเลยนี่จ้ะแกงหน่อไม้เดี๋ยวมีผักกับอีกพี่น้อง ไปบัดนี้ไปเบิ่งขั้นตอนกินนี่คือวิธีการแกงเสร็จเรียบร้อยจ้ะ แกงหน่อไม้จ้ะแกงหน่อไม้อันแน่ต้องมีคนน้ำลายไหลแน่นอนงานนี้ แกงหน่อไม้จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะแซ่บๆแกงหน่อไม้ใส่กบ แล้วก็ใส่ผักคะใส่สะอมนี่เห็นบ่ตอนกบเนี่ยนี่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  นี่ ว้ายแกงหน่อไม้สดๆจ้าแล้วก็มีหมกบวบ มีมะอึน้อยแซ่บแน่นอนมันต้องมีคนน้ำลายไหลแล้วว่างานนี้อร่อยสุดๆขอบอกจ้ะ แซ่บจริงแซ่บจังว้ายมาเด้อ ใครต้องการใครต้องการมาเด้อจ้าพี่น้อง มากินนำกันเด้อเผามาเด้อเดี๋ยวสิเมิดจ้า แกงหน่อไม้จ้าแกงหน่อไม้อันแน่ต้องมีคนน้ำลายไหลแน่นอนงานนี้ แกงหน่อไม้จ้าพี่น้อง นี่จ้าแซ่บๆแกงหน่อไม้ใส่กบ แล้วก็ใส่ผักคะใส่สะอมนี่เห็นบ่ตอนกบเนี่ยนี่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  นี่ ว้ายแกงหน่อไม้สดๆจ้าแล้วก็มีหมกบวบ มีมะอึน้อย สบายดีสวัสดีเป็นทางการจ้ะพี่น้องมาได้จ้ะมื้อนี้
สวัสดีพี่น้อง
เอาอ่าเฮ็ดแล้วมาเลยจ้ะพี่น้องข้าวก็นึ่งสุกอิหยังก็แล้วบ่แล้วแล้วก็มีอันนี้จ้ะแกงหน่อไม้หมกปลานี่แหละจ้ะมื้อนี้ผักเต็มถาดคือเก่าหมกปลาขอออกนี่ข้างนอกเด้อพี่น้องเด้อ
เข้าเมียนทั้งลม
มาจ้ะพี่น้อง มาจ้ะท่านผู้ชมทั้งหลายมาจ้ะกินข้าวนำกันจ้าขอหมกปลาก่อนเป็นหมกปลาจ้ะแซ่บๆว่ามีกุ้งนำไอ้ลูกโดดอืมครับอืมอืมหมกปลาซิวจ้ะโดดจ้ะสองหน่วยเลยผักมันก็มีผักบุ้งแล้วก็มะระแล้วก็มี
ผักแวนเลือดเป็นลำนะ
ผักแว่นจ้ะ
บ่ขมบ่
แซ่บมันคือผักอีตูหอมหอมอ่ะมาก็สิกินน้ำเขาก็ได้อืมอืมแกงหน่อไม้ยอดแกงหน่อไม้แซ่บจ้ะพี่น้องหน่อไม้ใหม่หน่อไม้อ่อนหน่อไม้แซ่บกว่าหน่อไม้ไผ่ตรงนะพี่น้องไผ่บานเด้อนะพี่น้องตอนเสียงหมาเห่าแกงหน่อไม้สุดยอดแซ่บไปเลย
บ่ได้กินทำไมไปบ้านโดนแล้วเนาะแซ่บอยู่
ใส่กับข้าวหอมๆอ่อนอ่อนหน่อไม้นุ่มนุ่มจะเป็นหน่อไม้ไผ่ตรงแล้วมันจะออกแบบ
แข็ง
ออกหยาบๆมันบ่อ่อนมันบ่นุ่มจ้ะ
ๆข้าวกบ
ผักแว่นจ้ะพี่น้องผักแว่น กบ นี่กู ผักบงจ้ะ
ผักบงมันอันนั้นผักบง
ครับผม
ผักบงอยู่ในน้ำว่า มันแซ่บกว่าผักบงเขาปลูก
ทำอึหน่อยเป็นประมาณแซ่บ เสียงกระรอกแล้วพี่น้องฟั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 ง มันเล่นอยู่คนเดียวมัน มาจ้ะ มื้อนี้ มื้อนี้อากาศดีพี่น้อง อากาศแบบบ่ร้อน
บ่มีแดดเนาะ คือฝนสิตก
เหมาะกับแกงหน่อไม้เลยมื้อนี้ อืม เข้ากัน อืม ต้อง อืม โอ้ยอ่ะบ่มีหมึกจำ ครับผม อืมครับ
อืม มันบาง เดี๋ยวขายบ่ออก
เกือบสำลักพี่น้องเว้ย ต้ม หมดละ มันแค่ รับพี่น้องครับ ไปกินต่อพี่น้องครับเดี๋ยวมันคลิปมันยาวไปเดี๋ยวพี่น้องจะเบื่อ คลิปนี้ก็ลาพี่แล้วน้องไว้เป็นเท่านี้ด้วยพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม บ่ต้องแชร์ก็ได้กดติดตามเขามาเบิ่งแล้วกดติดตามให้เลยพี่น้องเอ้ย เข้ามาขอบใจพี่น้องทุกๆคนเลยจ้าที่เขามาลุงป้าเอาอาจ้าใครที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามให้หน่อยเด้อจ้าแล้วก็กดกระดิ่งไว้นำ
กดไลค์นำ
อ่าแล้วก็ใครที่ เข้ามาคนเก่าก็เข้ามาขอบใจเด้อพี่น้องเด้อขอบใจหลายๆจ้าคลิปนี้ก็ลาไว้เพียงเท่านี้นะจ้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ไปเลยค่ะ